ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันสักเล็กน้อยนะคะไปดูทางฝั่งของเกาหลีใต้กันมาดีกว่านี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่หลายคนก็ให้ความสนใจกำลังจะมีอนาคตที่สดใสนะคะปรากฏว่ามีข่าวลือเสียหายเกิดขึ้นมากมายนั่นก็คือคิมการัมนั่นเองค่ะ
อืม
จากกระแสที่คิมการัมนะคะตกเป็นข่าวเคยบูลลี่เพื่อนสมัยเรียนที่ก็ได้สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะให้กับเกิร์ลกรุ๊ปดาวรุ่งอย่างวงเลอเซราฟิมค่ะทำให้ผู้บริหารของทางค่าย Source Music นะคะได้มีการประชุมกันหลายครั้งเพื่อหาทางออกของปัญหานี้ ซึ่งทางออกในการแก้ปัญหานะคะหลักๆเลยเนี่ยก็คือการพิจารณาให้การัมนั้นออกจากวงหรือไม่ล่าสุดนะคะ Source Music ได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะให้คิมการัมนั้นพักการทำกิจกรรมโปรโมทกับสมาชิกเพื่อนร่วมวงเป็นการชั่วคราวก่อนเรื่องที่เกิดขึ้นมันเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื่องจากเหยื่อนะคะที่เคยถูกคิมการัมกลั่นแกล้งสมัยเรียนก็ได้พาทนายความมายื่นข้อร้องเรียนให้ทาง Source Music นะคะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องนี้มีสิทธิ์ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลได้ โดยในระหว่างนี้นะคะก็ได้มีชาวเน็ตที่ก็เข้ามายืนยันค่ะว่าพวกเขาเนี่ยเคยถูกคิมการัมกลั่นแกล้งในสมัยเรียนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ด้านแฟนๆของวงเลอซาลาฟิมนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะเพราะว่าได้มีการส่งข้อร้องเรียนให้กับทางต้นสังกัดถอนตัวคิมการัมออกจากการเป็นสมาชิกวงเป็นการถาวร โดยใน Weverse นะคะของทางวงนั้นก็มีแฟนๆของวงเลอซาราฟิมค่ะราวๆ สองแสนแปดหมื่น คนที่ได้มีการลงชื่อนะคะบอกว่าวงนี้จริงๆแล้วเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยมันมีหกคนให้ตัดเหลือแค่ห้าคนเท่านั้นค่ะแต่ถึงจะอย่างไรก็ตามนะคะ Source Music ก็ไม่ได้พิจารณาที่จะให้คิมการัมนั้นออกจากวงหรือว่าจะให้ใครมาแทนที่แต่อย่างใด ซึ่งแฟนๆนะคะก็มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมค่ะเนื่องจากว่าพฤติกรรมที่ย่ำแย่ของคิมการัมนั้น ในอดีตนะคะทำให้ภาพลักษณ์ของวงเสียหายอย่างหนักเพราะว่าสมาชิกวงนะคะอย่างซากุระหรือว่าคิมแชวอนต่างก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็ทางวงแล้วก็ให้กับอุตสาหกรรมเพลง เคป๊อป มาอย่างยาวนานค่ะ โอ้คือมันมีหลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะมีการเล่ากันเป็นฉากเป็นฉากเลยว่าตัวการัมทำอะไรเพื่อนบ้างมีการจิกหัวเพื่อนนะคะทุบตีเพื่อนด้วยกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งข่าวที่ออกมามันค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
แล้วจริงๆหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ทางค่าย HYBE Entertainment ซึ่งเป็นค่ายใหญ่เลยนะว่าเอ๊ะ
ครับ
ตอนที่จะเลือกเด็กมาเดบิวต์เนี่ยคุณได้มีการเช็คประวัติก่อนหรือเปล่า
อืม นะครับผมแล้วรวมถึงนะครับทางค่ายเนี่ยจริงๆต้องอาจจะต้องออกมารับผิดชอบเนาะกับความสูญเสียหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจากการทำกระทำนะครับของหนึ่งในสมาชิกของวงนะแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าด้วยกระแสของแฟนคลับนะ
ใช่ ค่ะ อืม
ก็อาจจะทำให้เธอเนี่ยท้ายสุดอาจจะถูกถอดจากการเป็นสมาชิกในวงนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ